อุ้ยเบิ่งในพี่น้องสะอ่อนแห้งบานเนาะยายเกด
บานบานสี่ตะวะจูมนี่สามจ้ะ
มีทั้งบานทั้งจูมเบิ่งแน่
แม่นจ้ะหุ้ย
เกิดแล้วพี่น้องมานี่ละโงก ละโงกรอบแรกของปีเอาทางไหนก่อนยายเกด
โอ้ข่อยจะได้จูมแล้วก่อน
เอาเอาจูมก่อน
จูมก่อน
เบิ่งแน่พี่น้องจูมงามๆเลยพุ่น
มาพอตัวนี้ละพี่น้องเอ้ยจนห้องเตียงลง
อ่าก็สวัสดีทักทายกันย่ำเช้าๆคือเก่าล่ะพี่น้องทักทายกันเสาร์วันที่สิบสองเมษายนแม่นบ่ยายเกด
แม่นจ้าสวัสดีค่ะเจ๊เกกับคนส่องป่ากับผ้าพีผ้าหนองเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเลยจ้าช่วงนี้มาลุ้นน้ำกันว่าสิได้สิมานบ่จ้า
อ่า ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านคือเก่าล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศ หมายถึงมามื้อนี้ก็เป็นป่าบ้านสร้างหอมคือเก่าพี่น้อง
ไม้หมู่บ้านเนาะ
มาสานต่อไม้เมื่อวานนี่
เป็นไงพี่น้อง
น่ะยายเกดพ่อแล้วพี่น้องเมืองแน่ดอกยางงามเลยพุ่นเป็นแดงขาลาย
ดอก ดอกแรกแหกมันจ้า
อุ้ยขาเป็นขาเลยพี่น้องดอกแรกแห้งห้มานยางงามเลยพี่น้อง
อุ ย ปาดขา คุณ
รุ่นเมืองสิมานคือหมู่ว่านหมู่ว่านไม้เดียวเต็มกระตาพี่น้องหมู่ว่านนี่เอานี่อีกดอกหนึงพี่น้อง อาจสิบ่เป็นหมู่เด้อพี่น้องมื้อนี้
เป็นโมงได้เก็บละหมู่บ้าน
อืมเก็บหมู่ว่านนี่ขาดแห้ง เอาสองดอกแล้ว ฮะมาพี่จะเกดดอกนึง
เฮ้ย
อืมดอกยางงาม นี่
นี่เนาะ
อืม ดอกยางงามอยู่
เล่มเป็นเล่มบ่
อืม นี่เด้ดอกนึง
ใช่
นี่เด้ นั่นนั่นนั่นเห็นบ่
โอ้พี่ เห็นเห็น
เห็นแต่ผู้หัวเพิ่นโผล่ไปตอกพี่น้อง
โอ้
ใช่แต่ว่าสีแดงหาง่ายแน่
แม่นจ้ะ
เอาพออีกไว้จะเกต
พออีกดอกหนึ่งจ้า
โอ้ ยมันคืองามแต่บ้านนี่
มื้อนี้ดอกใหญ่ก็เหมือน
ดอกใหญ่กว่าว่านเนาะ
แม่นจ้า
มึงพี่น้องสีสัน
ปุ่นปุ้ย
แดงขาลายนี่สีแสบน้ำขาเด้อพี่น้อง เขียวกรุบกรุบน้อยยายเกด
แม่นจ้า
นั่นเห็นอีกแล้วบ่
เห็นอีกแล้วเนาะคนหมัน้
โอ เอาดอกยางสวยพี่น้อง
อุ้ย ปาดพี่น้อง
โอ้
ขาเพิ่นเนาะ
ตะแกงแสบเนาะ พ่ออีกบ่ยายเกด
พ่ออีกแล้วเนาะ
เอา มังหันก็ย่างไปหันตัวละ
ไปซื้อมองลุมได้
อุ้ยดอกยางงามเอา
อุ้ย
มึงแน่พี่น้องขาอวบดีขนาด
อวบคางล้มเขาเอาหมู่บ้านขาเงาๆนี่เลย
อืมโอ้นั่นนอหลุมข้างหลังนั่น
แม่น
ก็ถือว่าใหญ่เร็วเนาะยายเกด
ใหญ่เร็ว
เอาอีกจุ่มหนึงพี่น้อง
ใหญ่ถือว่าใหญ่เร็วอยู่เด้นี่
อืมถือว่าใหญ่เร็วอยู่ โอ้ พออีกบ่
พอสองดอก
แน่ ส่งเป็นตะมานอยู่เด้อพี่น้องนี่พ่อเรื่อยอยู่ คนส่องปลาท่านเห็นพ่อดอกอยู่เอาสองจุ่มยางงามเลยพี่น้อง
โอ้นขา เขาทาอยู่เนาะ
ทาอยู่นั่นได้ดอกนึง
นี่เด้
อู้เกือบไปตัวนี้เบิ่งเนี่ย
โอ้ย ใกล้อยู่เห็นพร้อมกัน
อืม
ใหญ่เร็วเด้นี่
ถูกแสงแฟลชเลยแนมเห็นวังหัน เอาอีกเนาะ
โอ้ยอีก
โอ้โหวนอยู่
นี่นี่นี่อีก
วนอยู่มองเก้าพอเรื่อยบานนี่
พี่
โอ้ ดอกเพิ่นบ่ทันใหญ่
อืมคุณสามดอกคุณนี่
เอาสองจูมพี่น้องบานนี่
สาม
สามบ่
นี่อยู่นี่สอง
โอ้มันบังกันบ่เห็นนำ
นี่เด้
นั่นพี่น้องจูมงามๆเลยพุ่น
พี่อีก
โอ้ยดอกนี่ มึงนี่ตัดตะอ่อนแห้งพี่น้อง
เฮ็ดอาลาด
พออีกไว้เจ็ด
โอ้ยอีกดอกหนึ่งจ้ะ
อ๋อเมื่อวานเขาก็ย่างผ่านอยู่แถวนี้
ใบนี่เด้ใบตองมันปิดไว้
อืมเอาดอกเบลอเลยพี่น้องดอกนี่
รุ่นนี้นะ
ผลยางงามเลย
เต็มตาเร็วรุ่นนี้
เมื่อวานเพิ่นที่จูมทีละนี่
แมนจ้ะ
พอเฮ็ดอีกปีเจเกตหกหก
โอ้ยอีก
พอดีแห้งยายเกตพี่น้องเอาเอาเขาท่าอยู่พี่น้องสิได้แกงอยู่แนวนี้
คุณดอก
สองจูม
ทางพี่อีกก็สาม
เอฟซีพี่น้องก็ทักถามมาหลายเฮ็ดรอก่อนเด้อพี่น้อง มันเกิดบ่ทันหลาย ก็อีกบ่โดนดอกถ้าฝนมาเต็มทีก็สิหลากหลายอยู่ดอก ช่วงนี้ยางมันก็ได้พ่อแกงเนาะยายเกต
จ้า
อ๋อคุณเห็นปล่อยอีกดอกนึงพี่น้องคุณดอกยางงามเอ้า
สองสาม
หลายดอกอยู่ติ
หลายดอกก็นอก
อืมสองสามดอกยายเกต
เอาตัวนี้ก่อน
ยายเกตว่าเห็นสามผมเห็นสอง
นั่นเด
ใส่ดอก้สามโอ้พี่
นี่เด้ เฮ็ดเด้นี่
มันลบมุมอยู่พุ่น สะออนพี่น้องเฮ็ดผึ่งแดงขาลายนี่
นอคุณ
ขาอวบ กรอบดีพี่น้อง กรอบหวาน ตัวนี้แดงซี่พี่น้อง
อืม แดงซี่จะเป็นหยังมึงในขาพุ่น
อืมขาว่ามันแดงขาลายเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้ก็แดงซี่
อืม เกิดไหมเนาะ
อืม เอาเฮียเกตพอดีให้พี่น้องคุณ ยืนอาดลาดอยู่ดอกนี้ก็ได้
งามแฮง
เอาดอกยางสวย้แดงขาลาย
เฮ ย
ใส่ดอกหนึ่ง
ปูน
ฟังทั้งปุ่นบ่โอ้นั่นเห็นแต่หัวเพิ่นโผล่ปุ่นเอาจูมขึ้นไหม
แม่น เอา
อืม
นี่เด้
เนี่ย
นั่นโอ
อุ้ย้ขาอาลาดอยู่เพิ่นนอน
ย เพิ่นนอน คนอันหะเพิ่นติ้น
คนหาหมูหวานดีนี่ เฮ็ดหยัง
เฮ็ดผงหวาย
โอ้ขมขาลายเห็นบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อแสบเด้อพี่น้องเฮ็ดตัวนี้เพิ่นสิมีรสขมนิดๆขมบ่แห้งดอกฮะผึ่งขมขาลายบางคนก็เอิ้นผึ่งหวายเนาะ
แม่นจ้ะแสบได้ทางโลเอ็ดเพิ่นมากมาก
อืม เพิ่นสิขมหน่อยๆพี่น้อง นี่ดอกนึง
อีกดอกนึงจ้า
นี่ คนส่องปลาก็มักเด้อพี่น้องเฮ็ดตัวนี้
แสบเด้
แซ่บ พอเฮ็ดหยังบาดนี้
เฮ็ดโบดเฮ็ดโบดสิออกบ่
อุ้ยดอกยางงามเลยพี่น้อง
เฮ็ดสูบจะเมื่อวานสิแกงนั่น
อืมเมื่อวานที่เป็นเฮ็ดแกง
นั่น เมื่อวานเพราะว่ามันเฮ็ดอันกระดาษ
เอ้ามันนี่เป็นเฮ็ดซุปพี่น้องแต่ว่างามอยู่ปุ่น
เฮ้ยพอดีเอาไปให้ร้านสูบ
พอดีซุปแซ่บ มีสิทธิ์เกิดหลายอยู่เห็ดบดเนาะ
แมน
ฝนตกมาแล้วมันก็เอาพี่น้องเห็ดก็เลยเกิดดีพอเห็ดขอน
อุ้ยเบิ่งแน่
อุ้ยเนาะ
อุ้ยเปิดเวอร์กับ
ตอนดอกอ่อนคือสิงามแม่ง
เมื่อวานก็เบิ่งอยู่เด้คอยว่ามันเฮ็ดกระด้างมื้อนี้ข้อยเลยจับเบิ่ง
อืม
<laughs> พี่
บ่จับกันสิบ่โหเนาะ
บ่
เอาหมานพอเฮ็ดหยังก็เอาเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง
เห็นเฮ็ดบดอยู่
พักกันพอหยังคือห้องสนั่น
โอ้ยขอเฮ็ดของแดง
เพิ่งแดง
เออ
เอา หลายบ่คือห้องแซว
หลาย ก็ตื่นเต้นจังซั่นล่ะ
บ่แม่พี่น้องสัมพ่อเพิ่นพากันห้อง
โอ้
ดอกเพลอที่ละห้อง โอ้
ห้องเรียกร้องกันความมั่นใจซื่อๆดอกพี่น้อง
เรียกร้องเรียกร้องยอดวิวบ่
อย่า
<laughs> ม่วนเด้อพี่น้องยามพอ สี่ดอกนึง
อุ้ยคนไงโอ้
เอา บ่แน่เพลออยู่สอกดีๆ
คันแบบนี้เต็มตาเต็มเต็มตามื้อนี้
อืม แม่นบ่ยายเกดนั่น
เฮ้ยก็แม่นแล้วเนาะ
แดงๆ
อู้ของแท้ของแท้
ของแท้เนาะนี่เนาะ พึ่งวึ่งเลยพี่น้องพุ่น้
โอ ยขาพี่น้อง
อุ้ยสะออนขาเบิ่งแน่
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่
เอาขาให้พี่น้องเบิ่งคักๆแน่ยายเกดพูน
เบิ่งแน่จ้า
นี่แต่ดอกงามๆฮะตัวนี้ขมขาลายเด้อพี่น้องแต่ว่าหมดแท้เพิ่น
หมดกระยาคือกันเนาะ
หมดกระยาคือกัน
จ้ะ
แมนบ่เบิ่งขาเบิ่งโอ้แมนอยู่
แม่น
ฮะมันทั้งขมทั้งหวานล่ะพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดที่พี่น้องก็สอบถามว่าผึ่งแดงขาลายเป็นเห็ดขมบ่บ่ขมเด้อพี่น้องเป็นเห็ดหวาน
คนละผงแดงที่ผมบอบอผม
แดงพวกเห็ดผึ่งแดงๆนี่บ่ขมพี่น้องออกหวานหวานตัวนี้ผึ่งหวายหรือว่าขมขาลายล่ะพี่น้อง
น่ะ ขาเพิ่นจะกันโค้ง
อืม
ของขาลาย
ขมขาลายอีกบ่
แม่น
อ๋อขมขาลายหรือว่าผึ่งหวายอีกดอกนึงพี่น้อง
โอ้เพิ่นมักออกแห้งๆเลยเนาะ
ไหนจะแกงได้เนาะ
โอ้ยแสบแล้วตอนเที่ยง
แกงกับเพิ่นแสบเด้อพี่น้องนี่ สิขมบ่แห้งขมนิดๆแดงซี่พี่น้องตัวนี้
อืม ยังจูมอยู่เนาะ
ดอกนี้มีหลายเห็ดเนาะ
พี่อีก
มีหลายเห็ดเพียงแต่ว่าเกิดบ่หลายความตื่นบ่ทันเต็มที่ปานใดพี่น้อง
โอ้ยหูมองเดี๋ยวมันกินได้อยู่เด้อนี่
อืม ไหนเห็ดหนานี่เพิ่นก็โดนฝนว่าสิเป็นแดงซี่บัดนี้
อยู่ลุมเป็นแดงขาลาย
อืม หนาหนาฝนคักๆคือสิออกหลายเนาะ
แม่นแม่น ดอกหกแห้ง
เฮ็ดหยังจะเจ็ด
เฮ็ดแดงซี่จ้ะ
พอแดงซี่อีกเนาะ
อืม
เอามันถึงแดงซี่แดงขาลาย มันบ่หลายก็สิพอได้แกงอยู่ดอกพี่น้องมื้อนี้
มันนี่มันดอกใหญ่เด้
อืม
เออจะสิเกิดเคิงตาแล้ว
เอาสิเครื่องตาเลยเด้อพี่น้องนะ เฮ็ดสิดอกบานกว่าเมื่อวานเนาะ
จ้า
เอาแดงหยังจะเกตแดงซี่
แดงซี่ แดงซี่อีหลีจ้ะแกงได้อยู่
อืมแดงซี่ แดงซี่บ่เอาอีกดอกนึงแดงซี่พี่น้อง
โอ้แสดงว่าปลาเพิ่นได้นี่
อืมเป็นปลาเห็ดแดงซี่
เจอเจอ อืม
เป็นไม้ที่บกคุณเคยเด้อพี่น้องศึกษาไปเรื่อย พอเฮ็ดหยังก่อ เอาอุ้ยจูมแม่พี่น้อง เอาละโงกกะมาแล้วพี่น้องบ้านนี่ จูมใหญ่แห้ง เอามาแล้วพี่น้องละโงกดอกแรกของปีบ้านนี้
อุ้ย
ไม้ป่าสร้างหอมพี่น้องเป็นละโงกขาวดอกแรกของปี สำหรับคนส่องป่าพี่น้องเพิ่นก็อาจสิได้อยู่บ่จักเนาะ
จ้า
เอาเขาท่าอยู่พี่น้องมื้อนี้
เขาท้าจังไดเห็ดใส่ละจูมเพิ่นมีเท่านี้บ่
อืมฝนบ่ทันเต็มทีเดี๋ยวก็หลาย ห้องหยังก็ยายเกต
เห็ดละโงกเจ็ดดอก
อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้องละโงกขาวบ่
ละโงกขาว
เอาเริ่มแล้วพี่น้อง
สามสี่บานสามจูม
มาหมัวๆกับพ่อเนาะบัดนี้เนาะ อุ้ยเบิ่งแน่พี่น้องสะอ่อนแห้ง บานเนาะยายเกต
บานบานสี่ตะวะจูมนี่สามจ้ะ
มีทั้งบานทั้งจูมเบิ่งแน่
แม่นจ้ะหุ้ย
เกิดแล้วพี่น้องมานี่ละโงก ละโงกรอบแรกของปีเอาทางไหนก่อนยายเกต
โอ้ยข่อยจะได้จูมแล้วก่อน
เอาเอาจูมก่อน
จูมก่อน
เบิ่งแน่พี่น้องจูมงามๆเลยพุ่น
มาพอตัวนี้ละพี่น้องเอ้ยจนห้องเสียงลง
ได้ยินเสียงเพิ่นห้อง
เอากระตา
บ่วิดกระตาเลยเนาะ
มาวิทกระตา ดอกบาน สิได้ใส่ตานั่นเนี่ยดอกบาน
อืมใส่อีกตาหนึ่ง
อืม อู
คอยแต่งคอยอัน้นี้จัดใหม่
โอนพี่น้อง
เฮ้ย สงบรอบแรกของปีเกิดแล้วพี่น้อง ฝนบ่ทันเต็มทีปานนั้นก็ยังเกิดอยู่เนาะ
เนาะอุ้ย หายกูขั้นจ่องเด้อจ้า
นี่พี่น้อง อุ้ย มันฝนตกสิเอากันห่มฝนได้พุ่นบ่นี่
ได้แล้ว
เอาเข้าเขาท่าอยู่พี่น้องเขาท่าอยู่สองจุ่ม
เฮ้ย
มานเทิงเห็ดแดงขาลายมานเทิงเห็ดละโงกขาวเด้อพี่น้องมื้อนี้
โอน
นั่นสัญญาณมาแล้วบาดนี้ รอแต่ฝนมาเต็มทีพี่น้อง เอาเตรียมเทตานี่เนาะบาดนี้เนาะ
จ้า
อืมมันเกิดตามห่มบากพี่น้องนี่ จำไม้นี่ไว้เด้อยายเกตนี่
โอ้ยจำได้แล้ว
ต้นบากต้นโบกคู่กันนี่ อุ้ยเห็ดบดดินพี่น้องบ้าน
เห็ดบดดิน
กำลังเริ่มเห็ดบดดิน้
โอ ยพี่ พี่อีก พี่
พี่เป็นหมูเลยพี่น้องแต่บ่ทันใหญ่ปานใด
ตัวหน่อยเอาไว้เนาะพี่ตัวใหญ่
ครับ พี่ ข้างๆแม่นเห็ดแดงขาลาย ลูกร้านเก็บ
ผุนทั้งทั้งอีก
เป็นแดงๆอยู่ ไหนล่ะขึ้นเทิงบนบ่เริ่มเลยเด้อพี่น้องเห็ดบดดินเริ่มแล้วบาน
ผุนขึ้นทั้งแล้ววันนี้ มึงแน่มึงแน่เสือเพิ่นพี่
อืม แหนมดอกหลอดอุ้มไปคือเห็ดผึ่งแดงข้าม ว่ามันสองดอกยายเกดมาเบิ่งเบิ่งมันเห็ดหยัง อุ้ยแดงข้ามอีหลีนั่น
อุ้ยหาแล้วบัดนี้
อืมแดงข้ามแดงข้าม
อุ้ยอีหลี
สองดอกพี่น้อง
บ่ได้อีหลีเลยพุ่นพุ่น
จักดอก
มันเป็นบานสองสามดอกแม่นมันเลยพุ่น
เป็นเบิดบ่
แม่นมันบ่สีแดงมันสีลา
มันบอกเป็นตะมวนแต่บัดโอ้ยแดง้ข้ามลักออกพี่น้องมึงเนี่ย
อุ ย ทักออกแล้วจ้า
แดงข้ามหรือว่าแดงขาเนา
เอา
นะ
เจ้าของมันก็เฝ้า พี่อีกไว้ให้
ฮะนี่ก็เห็ดคือกันล่ะพี่น้องนี่
อืม เห็ดจ้า
แดงข้ามนั่นดอกนึง
นี่จ้า
เอาบังแน่เด้อพี่น้อง
ข้างหลังเจ้าอีก
มันอยู่ในดงคนเลยบ่แดง
แม่นจ้า
เอาไปเอามาเห็นถูกเห็ดเด้อพี่น้อง
เห็นทุกเห็ดจ้า
อย่างละเล็กละหน่อยเริ่มเริ่มเบิดสุเฮ็ดแล้วล่ะ เอาออกจากป่าสางหอมเปลี่ยนหมายมาป่ายางหน้าน้องเมฆเด้อพี่น้องบ้านนี้ จุดน้ำกัน พอเฮ็ดหยังบ้านนี้
เห็ดผึ้งแดง
ผึ้งแดงแบบเคยเก็บเนาะ
แม่นจ้า
อ่ะก็เป็นไม้เดิมที่เคยเก็บล่ะพี่น้องแจ็คดอกเจ๊เกต
เห็นดอกหนึ่งงาม
อุ้ยดอกยางงามเลยพี่น้อง
อุ้ย
โอ้ แดงขมิ้นล่ะพี่น้องเป็นลูกผสมเนาะ
แม่นจ้ะ
เฮ็ดขมิ้นใหญ่ก็ว่าได้เพิ่งขมิ้นอีกดอกนึงพี่น้องตัวนี้เป็นขมิ้นหน่อยพี่น้อง นะ เก็บบางหันเป็นขมิ้นใหญ่
แม่นแต่มันก็แตกต่างกันอยู่
อืม เราหรือว่าผึ้งแดงขมิ้นล่ะพี่น้องบางคนเอิ้นนะ ฮะ อุ้ยผึ้งเขาใหญ่ดอกเบลอเลย คือมีดอกเดียวเนาะบาทนี่อุ้ยเอาสองดอกอยู่ตัวนี้ นี่ดอกนึงงางๆอยู่นี่
มันมาจากมือ
อืมเอาดอกนี้ก่อน
ปาด
มึงเนี่ยพี่น้องเป็นผึ้งเขาใหญ่เด้อพี่น้องตัวนี้
ขา อ๋อ
ถ้าปีใดฝนดีๆตามป่าย่างหน้านี่เต็มเห็ดตัวนี้ มันสิหลายกว่าหมู่
ตัวนี้เป็นข้อพับเนาะ
อืม ข้อพับคนยางหาว่าจักคือ ปกตินี่ตามกอหญ้านี่เกิดเต็มเลยนี่
แม่นหาเบิ่งดีเด้อ
อ่าคือสิแม่นเบิดหมันแล้วล่ะพี่น้องมานี่ ไปสองไม้แต่หมันพอได้แกงอยู่พี่น้องยังดีอยู่มันนี่มันเห็ดละโงก พอเห็ดละโงกหลายจุ่มอยู่พี่น้องมีแต่จุ่มใหญ่ๆ หลังจากนี้ก็สิแม่นเดินทางไปหารถกลับบ้านล่ะพี่น้องอาจจะเป็นคลิปบ่ยาวปานใด อ่ะไปเบิ่งยอดได้ยอดหมานก่อนเดินทางกลับพี่น้อง อาจจะเป็นคลิปบ่ยาวปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่ยอดได้ยอดหมานก็ถือว่าหมานสุดยอดอยู่พี่น้องเป็นเห็ดดอกใหญ่ดอกบิ๊กหมานทั้งเห็ดละโงก ทั้งเห็ดผึ่งขาลาย เบิ่งละโงกจุ่มละโงกเจ๊เกตเบิ่งในพี่น้องพูด ละโงก แหลกของปีเนาะ
จ้า
อ่ามาป่าย่างหน้ากับหมานอยู่บริกีดอกเด้อพี่น้องนี่
มันอยู่สองสามดอก
สองสามดอกแต่เป็นเป็นดอกใหญ่แห้งพูน เป็นเห็ดผึ่งขมิ้นแล้วก็เป็นเห็ดผึ่งเขาใหญ่ละพี่น้อง ส่วนไม้แหลกที่เขานะก็ที่เป็นปวกเห็ดผึ่งขาลาย อ่ะให้ยายเกดเก็บบอกให้เบิ่งพี่น้องยอดได้ยอดมัน ส่วน เอฟ ซี พี่น้องที่ทัก ว่าอยากมาหานั่น อย่ามาให้มันเมื่อยเถอะพี่น้อง มันเป็นเห็ดเกิดบ่หลาย
หายากแห้ง
เห็ดเกิดบางหมบางไม้เพราะว่าฝนบ่ท่านเต็มทีพี่น้อง เสียงยังล่ะ
ไม่งามอ่ะ
เกือบถึงหัวกัน ถ้ามีฝนมาซ้ำให้ก็สิคักอยู่เนาะ
แม่นจะเฮ็ดละโงกหาดอก
อืม เฮ็ดละโงกมีสิทธิ์พืชอยู่พี่น้องถ้าเกิดมีฝนมาซ้ำ
ปลาสางหอมเด้อจ้ะนี่
ปลาสั่งหอม เมืองในเฮ็ดผึ่งแดงขาลายก็ได้เมื่อวานไม้ไม้เก่าเมื่อวานล่ะพี่น้องเมื่อวานได้กระตาหนึ่งเมื่อวานนี่ วันนี้ก็ลงเหลืออยู่ได้แกงอยู่พี่น้องนี่ ฮะเฮ็ดต้นฤดูกาลก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเป็นเฮ็ดฝนบ่หลายปานใด ฝนอึดพี่น้องปีนี้เฮ็ดก็เลยอยากอึดๆนำ ถ้าหูห่มหูไม้ ก็พอได้แกงอยู่พี่น้อง
จะย่างเป็นย่างเลยล่ะ
อืม แต่ต้องหูห่มหูไม้แล้วก็ต้องขยันยางนำล่ะพี่น้องค่อยได้ค่อยหมาน
อันฝนมาต่ำอีกสิไข่อยู่เดี๋ยวนี้
อืมถ้าฝนมาซ้ำอีกก็มีสิทธิ์เกิดหลายอยู่พี่น้อง นี่มันเป็นฝนตกหนักอยู่แต่ว่าหนักบ่ดนเนาะเป็นฝนหนักบ่ดนแล้วก็
จ้า
ลมพัดหนีไปพี่น้องเฮ็ดก็เลยเกิดบางห่มบางไม้ตามที่ซุ่มๆล่ะพี่น้องที่เพิ่นเกิด
เกิดรอหวยรอห้อง
อืม
เต้าเฮ็ดบดดินก็เห็นแต่รอหวย
เอา เฮ็ดบดดินก็เริ่มเห็นแล้วเด้อพี่น้องแต่ว่าดอกบ่ทันใหญ่ แต่ก็เห็นตามหมองซุ่มๆเนาะ
จ้า
รอหวยรอน้องไปจังซั่นล่ะพี่น้อง
นี่เฮ็ดบดดิน
ถ้าเพิ่นใหญ่ก็สิหลายอยู่บ่จักเนาะ
มันหาบ่พอมันดอกหน่อย
อืมก็คอยรอลุ้นนำกันอีกมื้อสองมื้อพุ่นล่ะพี่น้อง
คนเฮ็ดบดก็ได้สุกหนึ่งอยู่เด้อ
เอาอาจสิเว้ายาวในเด้อพี่น้องเพราะว่าให้ยายเกดเก็บผลงานออกให้พี่น้องรับชม ผลงานการเข้าป่าหาเก็บเห็ดเสาร์วันที่สิบสองเลยเนาะ
แม่นจ้า
อ่ามื้ออื่นก็พอกันวันสงกรานต์พี่น้อง
ย่านได้ไป
สงกรานต์คนส่องป่ากับเข้าป่าคือเก่าล่ะพี่น้อง
ย่านได้ไปหาบางอย่างฝากลูกอยู่เนาะ
อืมจะได้หาของฝากลูกหลานบ่จักมื้ออื่นก็คอยรอลุ้นรอติดตามพี่น้อง
ที่เรา
อ่ะสำหรับคลิปนี้ยอดได้ยอดมันกับซ้ำเห็ดนี่ล่ะพี่น้องมันได้แกงใหญ่อยู่ ทั้งผึ่งแดงขาลายละโงก ละโงกได้เก็บ
ดอก
รอบแรกของปีเลยเนาะ
ดอกบานละโงกบานกะ
เออละโงกบาดดอกบานก็มีอยู่พี่น้องอีกตาหนึ่ง อ่ะกับมันพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องที่ทักมาสอบถามว่าส่งให้แน่กะขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องช่วงนี้เพราะว่าเฮ็ดเกิดบ่ทันหลายพี่น้อง รอมันเกิดหลายๆก็คอยสอบถามคนส่องป่ามาได้พี่น้องช่วงนี้ก็สิพอได้แต่กินแต่แกงนี่แหละพี่น้อง
แม่พุ่น ขาเพิ่น
อ่ะถือว่ามันสุดยอดอยู่อ่ะเก็บกลับบ้านนี่หลังจากนี้ก็สิแม่นเดินทางกลับบ้านละพี่น้องชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้องว่าสิหาอยู่หากินแนวใด ลุ้นนำกันอีกสองสามมื้อข้างหน้าพี่น้องเฮ็ดบดดินเริ่มใหญ่สิได้สิหมานส่ำใด สำหรับมื้อนี้ก็ได้แกงอยู่พี่น้องอุ้ยผลงานอย่างสวยเลยเนาะ
สวย
ถือว่าหมานอยู่เด้อพี่น้อง ละโงกเป็นละโงกยักษ์เด้อพี่น้องนี่ละโงกตามป่าดงเนาะ
แม่นจ้ะ
ตามดงป่าบากละพี่น้อง จำไม้ได้แล้วเนาะยายเกดนี่
จำได้อยู่จ้ะสองไม้แหละ
สองไม้แหละพี่น้องการไปกับบไดโหไม้เด้อพี่น้องศึกษาไม้ใหม่ไปนำ อ๋อยอดได้ยอดมันสุดยอดอยู่พี่น้องมานี่แกงหมอบักใหญ่ผลละนี่ ทั้งแดงขาลายทั้งละโงก
จะไปให้ลูกสาวเขาดอกนี่
อืม ฝากเมื่อให้ลูกสาวเนาะ
แม่
ลูกสาวเพิ่นไปทำงานพี่น้องไปฝึกงานอยู่กรุงเทพพุ่นละ
กำลังฝึกบิน
ฝึกบิน <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องยอดได้ยอดมันกับซ้ำเอาให้พี่น้องเบิ่งอ่ะละพี่น้อง มันทั้งละโงกทั้งผึ่งแดงขาลายนี่แต่ดอกงามๆ
เครื่องโล่อยู่ได้หินละโงกดอกไงแห้ง
บ่หลายดอกแต่มันดอกใหญ่เนาะ
จ้า
ฮะถือว่าหมานอยู่พี่น้องหลุดน้ำกันมืออนพุ่นละพี่น้องอยู่ดีมีแห้งทักทายกันใหม่ วันสงกรานต์มืออนพี่น้องวันสงกรานต์คนสงปลาก็บ่ได้เล่นดอกพี่น้องสงกรานต์เขาป่าคือเก่าตามหน้าที่ ก็คอยรอลุ้นรอติดตามพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์อยู่ดีมีแห้งพบกันใหม่มื้ออื่นพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ